ก็ ปานกลางเนาะจัดสรรเวลา เล็กๆน้อยๆเอาเวลาพักผ่อนเล็กๆน้อยๆมาทำ YouTube ทำไปก็บ่นไปทำไปก็เหนื่อยไปแต่ก็ทำแต่ก็สนุกดีแต่ก็สนุกดีนะคะสนุกนะคะ เดี๋ยวรอให้เราเลิกทำงานก่อนแล้วเราค่อยมาทุ่ม เต็มตัวนะคะตอนนี้เรามีงานทำเนาะเราก็ทุ่มงานไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ แดดก็ยังไม่หายนะคะแต่ว่าลมมันแรงเนาะ ลมมันแรงมาก เนี่ย ลมมันแรงมันก็จะหนาวอยู่ข้างบนเมื่อกี้บนเขาหนาวมาก พอเดินลงมาตรงนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เพราะมันไม่โดนลมเนาะ มันไม่โดนลม มันก็เลยไม่หนาวเหมือนอยู่ข้างบน อู้ อะไรเข้าปากพูดมากเข้าปากขอโทษขอโพยด้วยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เดินไปก็บ่นไปเดินไปก็คุยอยู่คนเดียวนี่แหละ เมื่อกี้เดินลงมาเสียงตุบตับตุบตับหันไปไม่มีอะไรเลยหลอกกันกลางวัน หลอกกันทำไมทำไมต้องหลอกกัน อะไรก็ไม่ออกสักอย่างใบมงใบไม้เห็นไหมยังไม่ออกเลยนะคะเห็นกระเปื้องกระเปื้องกระเปื้องอยู่เนี่ย นี่ มีอยู่หน่อยนึงนี่มีแค่นี้แหละนี่ นอกนั้นไม่มีแล้วออกไม่ได้เพราะมันลบ มันอั้นอยู่เดี๋ยวถ้าแดดมา10 20เมื่อไรละปลุบปรับปลุบปรับ ออกแบบกระจุยกระจายเลย ตอนนี้ใบไม้ออกไม่ได้มันหนาว ก็ส่งล้านดวงใจขอบคุณนะคะที่มาจอดมาชมเป็นกำลังใจเนาะ บ้านไม้ลายก็เขาไม่ดันให้เนาะไม่ดันให้เราก็ทำไป มาแค่1 2 3ก็ขอบคุณมากมายเนาะ นี่ข้างนอกนี่ก็อากาศดีเนาะลงมาแล้วอากาศดีอยู่ข้างบนหนาวมาก หนาวสั่นเลยแหละ อยู่ข้างบนหนาวสั่นเลยอยู่ตรงนี้ค่อยชั่วหน่อยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ตรงนี้ลมไม่ถึงอยู่ข้างบนยอดเขานู่นลมโชย สวัสดีแม่น้องเรจ้าสวัสดีจ้าเลิฟหนึ่งจ้า บ้านไม้ลายไม่มี FC เข้ามาเลยมีแค่คนสองคน ขึ้นที่ไรก็เหงาใจทุกครั้ง <laughs> ขึ้นที่ไรก็เหงาใจทุกที ก็ทำไป บ่นไปก็ไม่ได้อะไรก็อยากจะบ่น ขึ้นไปข้างบนนู้นเพิ่งลงมาบนเขาลูกนั้นเพิ่งลงมา หนาวมาก ลมมันแรงข้างบนเขานั่นน่ะต้องรีบลงมาเนาะ ต้องรีบลงมาก็นี่แหละ ข้างล่างไม่ค่อยโดนลมไม่หนาวเท่าไหร่ นี่ตอนหน้าหิมะไม่ได้มาถ่ายตรงลานนี้เลยนะลานหญ้าเนี่ย ลานหญ้านี่จะสวยมากถ้าเป็นหน้าหิมะเนาะหิมะเต็มตรงนี้เนาะ ก็จะสวยงามมาก ตรงนี้ <coughs> ยืนตรงนี้ไม่ค่อยโดนลมไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่อยู่ข้างบนโอ้ยต้องรีบเดินลงมา ก็จะได้ทำคลิปด้วยไม่ใช่หรอกเรื่องของเรื่องก็คือออกมาทำคลิปด้วยเนาะ เราไม่มีคลิปลง คลิปก็มีแต่ว่ามันก็ อย่างนั้นอย่างนั้นน่ะเนาะเราขึ้นไลฟ์เราก็ได้คลิปไปด้วยทำไฮไลท์ไปด้วยก็ นี่ความสวยงามแดดออก ประมาณนี้เนาะ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็สวยงามแดดเดี๋ยวเขาก็ตัดหญ้าตรงนี้เนาะถ้าหน้าตอนหน้าหิมะไม่ได้มาดูตรงนี้ปีนี้ ไม่ได้เข้ามาเลย ขอบคุณแม่น้องเรแม่น้องเรได้เงินเดือนหรือยัง ได้เงินเดือนหรือยังเนาะเงินเดือน ได้ก็ดีใจด้วยนะคะ โอ้ย อะไรก็ไม่มีให้เก็บให้อะไรกับเขาสักอย่างเนาะที่นี่ อันนี้รอ10 นาทีนะคะรอ10 นาทีเนาะ รออีก10 นาทีแล้วค่อยลง แดดออกแต่มันหนาวก็ได้จะเดินบ่นเรื่องหนาวนี่แหละไม่มีอะไรจะบ่น บ่นพี่ยูบ้างบ่นหนาวบ้างบ่นไปทั่ว ถ้าเราไม่คุยมันจะเงียบเนาะการไลฟ์สดแบบนี้เนาะเราก็ต้องคุยให้มันแบบไม่เงียบ หินนี่ก็น่าจะเป็นหินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สวยงามโอเค ก็เดี๋ยวก็จะได้ลงไลฟ์แล้วนะคะ